realme Band สอง ที่อยู่ในกล่องข้างหน้าหรือว่าที่อยู่ในข้อมือปอนตอนนี้นะคะ ทาง realme เนี่ยเขาออกแบบมาให้ตัว Band สอง ตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับกึ่งสายรัดข้อมือกับกึ่ง Smart Watch นะคะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักเบาสิ่งที่ปอนรับรู้ได้ตอนนี้คือน้ำหนักเบามากๆแทบจะเบาแบบเบาที่สุดเท่าที่เคยใส่ที่แบบหน้าจอตีไปหน้าจอประมาณนี้ได้แล้วนะ เบามากค่ะทุกคนสายเบามาก แล้วก็เพราะฉะนั้นพอมันเบาแบบนี้ คุณจะสามารถสวมใส่ได้ในชีวิตจริงๆ โอเค ใช้เป็นแบบได้ในทุกๆวัน everyday ได้เลยนะคะ รวมไปถึงตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมาหรือว่าพัฒนาขึ้นมาคือเจ้าตัวหน้าจอตัวนี้เขาใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นิ้ว ใหญ่ขึ้นกว่าตัวรุ่นแรกค่อนข้างเยอะเลย และพอยังไงใหญ่ขึ้นปุ๊บมันใช้งานได้จริงมากยิ่งขึ้น เราสามารถเล่นเลื่อนดูเมนูต่างๆ ดูการแจ้งเตือนได้ง่าย แล้วก็ชัดมากยิ่งขึ้น ความสว่างของหน้าจอค่ะ สูงสุดจะอยู่ที่ ห้าร้อย นิต ถ้าหน้าจอที่มันปรับความสว่างได้ไม่ไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เวลาอยู่แดดจ้าๆมันจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ว่าเนี้ยพอปรับ อันนี้คือปอนปรับสูงสุดแล้ว ก็จะสามารถมองได้ง่าย แล้วก็ชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมไปถึงดูอะไรต่างๆ การแจ้งเตือนต่างๆได้แบบดูไกลๆแบบเนี้ยได้ชัดเลย และที่สำคัญทาง realme เขาก็ออกแบบมาให้ไร้ปุ่มกด ไม่มีแบบเม็ดมะยม ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีปุ่มกดอะไรเลย เรียบๆ ดูเท่ๆแบบนี้ ผู้ชายใส่ได้ ผู้หญิงก็ใส่ได้ ดูแบบไม่ได้แมนจนเกินไป เห็นไหม เป็นประมาณนี้ รวมไปถึงค่ะ จะบอกว่าสายรัดข้อมือของเขาอ่ะ เขาให้ตัวรูตัวเนี้ยมาเยอะมาก เรียงกันแบบ คือเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นปอนเป็นคนที่ข้อมือเล็กจริงๆ ดูแบบ เนี่ยข้อมือปอนประมาณเนี้ย ปอนก็ยังสามารถใส่ได้ และจริงๆยังเหลืออีกข้อหนึ่งด้วยนะ เนี่ยยังเหลืออีกข้อหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นผู้ชายก็สามารถใส่ได้ เพราะก็มีข้อไปจนสุดสายนี้เลยนะคะ และรอบแขนที่ปอนบอกว่าเขามันแบบมันขยับขยายได้กว้างก็คือได้ตั้งแต่ สิบ เซนติเมตรไปจนถึง ยี่สิบหก เซนติเมตร มาอันนี้เป็นภายนอกคร่าวๆให้ดูประมาณนี้ เวลาผู้หญิงแขนเล็กๆ ข้อมือเล็กๆใส่แล้วจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้ดูในเรื่องของการใช้งานนะคะ อย่างที่บอกว่าเขาไม่มีเม็ดมะยม ไม่มีปุ่มอะไรเป็นแบบดีไซน์ที่เขาตั้งใจออกแบบมาแล้วนะคะ ซึ่งเขาเหมือนจะเป็นการซ่อนปุ่มโฮมไว้ด้านล่างหน้าจอ เพราะฉะนั้นเวลาจะแบบออกย้อนกลับหรืออะไรไงก็สามารถจิ้มด้านล่างหน้าจอตรงนี้ได้เลย และวิธีการจะสั่งงานต่างๆ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ทั้งหมด สี่ ทิศทาง ซ้าย ขวา ปัดขึ้นบนปัดลงล่างได้หมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าปัดขึ้นปัดลงปัดซ้ายปัดขวาจะเป็นฟังก์ชันการใช้งานอะไรกันบ้าง มาค่ะ เริ่มจากการสไลด์ขึ้นนะคะ ด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนปุ่ม Home นะทุกคนแตะไปได้เลย สไลด์ขึ้นแบบนี้ก็จะเป็นการดูเมนูต่างๆนะคะเนี่ยเห็นไหมการออกกำลังกายบันทึกกิจกรรมอัตราการเต้นของหัวใจ กิจกรรมการนอนโหเยอะมากเลยอันนี้ก็จะดูการแจ้งเตือนได้ด้วย ทุกอย่างเมนูอย่างเงี้ยสไลด์ขึ้นได้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเมนูตอนที่เราสไลด์ขึ้นก็จะเป็นการดูเมนูต่างๆอ่ะต่อมาสมมุติว่าเราจะย้อนกลับเราก็ติ๊กลงข้างล่างตรงนี้เป็นเหมือน Home นะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้เราขึ้นไปแล้วต่อมานะคะจะเป็นการสไลด์ลงแบบนี้ อันนี้ก็พอสไลด์ลงเนี่ยจะเป็นการดูการแจ้งเตือนต่างๆ เพราะว่าเขาสามารถเชื่อมต่อกับทั้ง iOS แล้วก็ Android ได้ นี่นะคะ ขึ้นลงไปแล้วย้อนกลับก็ติ๊กทางด้านล่างได้เลยนะคะ ต่อมาปัดไปทางซ้ายแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการเข้าสู่การตั้งค่าค่ะ ก็จะมีเยอะมากตรงนี้ทุกคนสามารถปรับความสว่างได้ อันนี้แบบสว่างน้อยที่สุด ขึ้นมา สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เต็มร้อยไปเลยก็จะเป็นแบบนี้ ปรับความสว่างเปิดโหมดแบบห้ามรบกวนอะไรเงี้ยก็ตั้งค่าผ่านตรงนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นการสไลด์ไปทางซ้ายนั่นเองค่ะ ต่อมาสไลด์มาทางด้านขวานะคะ จะเป็นการเรียกดู widget ต่างๆ เห็นไหมการก้าวเดินนะคะ กิโลแคลอรี่ การเดินไปเท่าไหร่แล้วอะไรยังไง ก็สามารถปัดเรียกดูจากทางด้านขวาได้เลยค่ะและเจ้าตัวชุดเซ็นเซอร์ของเขาอ่ะมีความแม่นยำที่สูงมากทุกคน แต่ก็ยังใช้พลังงานที่ต่ำเป็นพิเศษด้วยนะคะ สูงขนาดที่ตัวอัลกอริทึมของเขาเนี่ยระดับผลอ้างอิงเนี่ยเทียบเท่ากับผลตรวจทางการแพทย์ได้เลย แต่อย่างไรก็ตามทุกคนมันเทียบเท่าขนาดนั้นก็จริง แต่ว่า ตัวนี้มันก็ยังไม่ใช่แบบเครื่องมือทางการแพทย์อยู่ดี แนะนำคือถ้าจะแบบไปเทียบเท่าอย่างนั้นน่ะทุกคนตรวจไปตรวจกับการแพทย์อีกที แต่ว่านี้ก็จะเป็นการแบบเบื้องต้นเผื่อใครที่อยากจะวัดในเรื่องของค่าออกซิเจนในเลือด หรืออัตราการเต้นของหัวใจ หรือค่าอื่นๆอะไรเงี้ยที่ในตัวฟีเจอร์เขามีให้เราสามารถเลือกตรวจได้เผื่อใครที่เป็นแบบสายสุขภาพ อันเนี้ยใครที่รักสุขภาพหรือว่าเป็นสาย healthy นะทุกคนสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ใส่ก็ได้แบบจะได้ดูว่าโอเคอัตราการเต้นของหัวใจค่าออกซิเจนเป็นเท่าไหร่ ก็คือเขาค่อนข้างจะแม่นยำกับเซ็นเซอร์ชุดนี้นั่นเองนะคะ และต่อมานอกจากจะมีความแม่นยำแล้วค่ะทุกคน ตัวนี้ยังมีการอัปเกรดในเรื่องของการกันน้ำมากยิ่งขึ้นจากตัวแรกนะคะ จากที่ปกติเนี่ย ไอ พี หกแปด นะคะ การกันน้ำแต่ว่าตัวนี้เนี่ย ห้า เอ ที เอ็ม ก็คือพัฒนาขึ้นมาให้สามารถกันน้ำได้แบบน้ำลึกระดับ ห้าสิบ เมตรได้ ว่ายน้ำจริงจังได้เลย เผื่อใครที่แบบเป็นแบบสายสปอร์ตจ๋าๆ อยากจะใส่ไป activity ลงเขาลงห้วยอะไรได้หมดดำน้ำนะคะ ห้าสิบ เมตรได้เลยสำหรับตัวนี้นะคะ และเจ้าตัว realme Band สอง ตัวนี้นะคะ ก็ยังสามารถเป็นผู้ช่วยในการออกกำลังกายให้กับทุกคนได้อีกเช่นกันค่ะ เพราะว่าเขามีรูปแบบการออกกำลังกายหรือว่าเล่นกีฬานะคะ มากกว่า เก้าสิบ รูปแบบด้านในนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวปอนจะให้ดูว่ามีเยอะขนาดไหนนะคะ อันนี้ปอนจะมีสมาร์ทโฟนนะคะ จาก realme ที่ได้ทำการเชื่อมต่อกันไว้อยู่แล้วจริงๆเนี่ยสามารถใช้ได้กับทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะคะ ทุกคนไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน realme Link มานะคะ แล้วก็เชื่อมต่อแบบนี้ได้เลย โอเค ปอนเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จิ้มเข้าไปด้านในนะคะ จริงๆเนี่ยคุณสามารถตั้งค่าหรือแบบดูอื่นๆได้ผ่านด้านในนี้เลยนะ แอปพลิเคชันนี้ก็ไปดาวน์โหลดกันมาได้ แล้วก็เข้าไปในการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้านนี้ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นอันที่ปอนเลือกมาแล้วนะคะ หรือใครอยากจะเอาเพิ่มเข้าเพิ่มออกหรืออะไรไงเนี่ยก็ไปใส่กันได้ และนี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างกีฬาต่างๆ ซึ่งมีเยอะมากๆทุกคนแล้วเขาสามารถตรวจจับได้แบบเรียลไทม์มากๆ ยกตัวอย่างนะ สมมติว่าคุณไปปั่นจักรยานเนี่ยเขาก็จะตรวจจับหรือวัดอัตราการเต้นของหัวใจความเร็วต่างๆ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเวลาเราไปปั่นแล้วเราก็เอาโทรศัพท์ที่เชื่อมต่ออยู่แล้วไปด้วยเนี่ยเขาสามารถแสดง จี พี เอส ในแอปพลิเคชันได้อีกด้วยนะคะทุกคน และอีกนิดนึงในเรื่องของการชาร์จค่ะตัวนี้นะคะ เป็นแบบระบบแม่เหล็กไม่ต้องใช้แบบเป็นเขี้ยวให้ตัวเรือนเป็นรอยแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะใครอยากได้ Smart Watch realme Band สอง ตัวนี้นะคะ จะบอกว่าเบามากๆนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ แบบจัดเต็มไปเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที จี โฟน ดอท คอม ค่ะ หรือ Lazada ร้าน ที จี Phone Shopee ร้าน ที จี Phone Official Store ค่ะ เจ ดี Central ค่ะ ร้าน ที จี Phone รวมไปถึง K-Plus ร้าน ที จี Phone แล้วก็ที่ร้าน ที จี Phone ทุกสาขาได้เลยนะคะ